สวัสดี มีสุขใจไทยทั่วหล้า ให้รอดพ้นทุกปัญหาภาระหนี้ สุขสบายในอัตภาพนับทวี ขอให้มีแต่รื่นเริงบันเทิงใจ ทั้งโชคลาภหาบเอาเป็นเจ้าของ ทั้งเงินทองกองล้นจนเหลือหลาย ทรัพย์สมบัติพัสถานนั้นมากมาย มีจับจ่ายใช้คล่องทั้งสองมือ สวัสดีนะคะทุกๆท่าน Hi, good morning anybody. ตอนนี้เป็นตอนเช้า 7 โมงเช้ากับ 48 นาทีนะคะ เมื่อคืนไม่ได้ไลฟ์แต่ว่ามาทำคลิปแทนนะคะ เป็นคลิปย้อนไปถึงรายการโหนกระแสนะคะ ที่ออนแอร์วันที่ 22 เดือนนี้ค่ะ เดือนกรกฎาคมปี 2564 นะคะ ที่ทางคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะคะ ได้เชิญทนายเดชาแล้วก็คุณสนธิยาสวัสดีนะคะ มาร่วมรายการนะคะ แล้วก็ได้พูดคุยกันถึงเรื่องที่ทางคุณสนธิยาได้รวบรวมรายชื่อรูปถ่ายรูปภาพของดารานักร้องนักแสดงรวมแล้วประมาณ 20 คนไปยื่นเรื่องที่สถานีตำรวจนะคะ แต่ทางคุณสนธิยาบอกว่าไม่ใช่การแจ้งความ แต่เป็นการไปยื่นเรื่องเพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเรียกตัวมาว่ากล่าวตักเตือนถ้าเกิดว่ามีความผิดจริง สิ่งที่พูดนั้นน่ะมันไม่เป็นความจริงนะคะ แต่ทางคุณหนุ่มก็แย้งขึ้นมาว่า ทำไมต้องไปยื่นทำไมต้องไปบอกตำรวจให้จัดการทำไม ดารานักร้องกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นประชาชนเหมือนกัน ในเมื่อประชาชนมีความสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนถ้าเขาอาจจะพูดผิดไปบ้างนะคะหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนทำไมต้องไปแจ้งตำรวจทำไมต้องไปที่โรงพักให้ตำรวจจัดการทำไมทางรัฐบาลหรือทางคุณสนธิยาเอง ไม่ออกมาชี้แจงหรือว่าอธิบาย ให้กับดารากลุ่มนั้นนักร้องกลุ่มนั้นรวมทั้งประชาชนที่ยังไม่เข้าใจ ในรายละเอียดของเรื่องราวที่รัฐบาลกำลังทำอยู่อย่างเช่น เรื่องเขามีข้อสงสัยว่าทำไมป่านนี้ยังไม่มีโควิดวัคซีนเข้ามาแล้วก็เมื่อไหร่จะมีโควิดวัคซีนแบบฟรี จัดหาให้กับประชาชนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ เขาพูดเพราะว่าเขาสงสัยแค่นี้แต่ทำไมไม่ออกมาชี้แจงว่าอ๋อ สั่งไปแล้วนะทำสัญญาไปแล้วนะเดี๋ยววันที่นั้นวันที่นี้ก็ ของวัคซีนก็จะมาถึงเมืองไทยนะคะแล้วต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือไม่ในการเข้ามารับวัคซีนของประชาชน ทำไมไม่ชี้แจงทำไมไม่พูดมันไม่ง่ายกว่าการที่มารวบรวมเอกสาร และก็รายละเอียดของ นักร้องนักแสดงกลุ่มนั้นเพื่อที่ไปยื่นเรื่องที่สถานีโรงพักทำไมถึงทำแบบนั้น ทำไมเมื่อประชาชนไม่เข้าใจทำไมรัฐบาลไม่ชี้แจงหรือว่าอธิบายให้ประชาชนเข้าใจ เพราะถ้าประชาชนไม่เข้าใจแล้วท่านปล่อยไว้อย่างนี้แล้วก็ สิ่งที่ท่านทำก็คือไปแจ้งความหรือไปยื่นเรื่องที่สถานีตำรวจไว้ มันเท่ากับเป็นการเพิ่มปัญหา ทำให้ปัญหานั้นขยายใหญ่ขึ้นแทนที่จะจบลงง่ายๆก็แค่ออกมาอธิบายแค่นั้นคุณมีหน้าที่รัฐบาลมีหน้าที่ชี้แจงอธิบายให้ประชาชนเข้าใจไม่งั้นจะเรียกว่ารัฐบาลสามารถปกครองประเทศได้ยังไงถ้าปล่อยให้ประชาชนนั้นน่ะ เข้าใจผิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ตลอดแล้วก็ไม่ยอมอธิบายหรือชี้แจงให้ทราบแต่มุ่งไปที่ ตำรวจให้มาเอาผิดกับคนกลุ่มนี้ ซึ่ง สิ่งไหน แบบไหน ที่น่าจะสมควรทำมากกว่านะคะ ทางคุณหนุ่มกรรชัยก็เลย ได้เชิญมาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะทีนี้ เมื่อรายการจบไปแล้วนะคะจบรายการแล้ว ต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปแล้วทีนี้ทางนายสนธิยาสวัสดีนะคะ ก็ได้มาโพสต์นะคะมาโพสต์ถึงเรื่องที่ ไปรายการโหนกระแสมาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวนะคะโดยเขียนว่า กราบเรียนไปถึงรายการโหนกระแส กรรชัยกำเนิดพลอยช่อง 3ที่รายการท่านนาทีละโดยประมาณ 250,000 บาท ที่ท่านบอกผม แล้วก็แฮชแท็กแขกที่ไปร่วมรายการไม่มีค่าน้ำมันรถยนต์ให้กระผมกลับบ้านเลยเหรอครับ ผมไปที่รายการท็อป 77 ก็ได้ประมาณ 2,000 บาทแต่ผมมอบช่วยโควิดไปครับ หากรายการโหนกระแสมีค่าน้ำมัน รถยนต์ของกระผมก็ขอมอบผ่าน ช่วยโควิด -19 ของช่อง 3 ไปเลยครับ แต่ถ้าหากไม่มีครั้งหลังช่วยค่าน้ำมันรถยนต์แขกที่ไปออกรายการหน่อยนะครับ กราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เมื่อโพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปนะคะชาวโซเชียลก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ต่างๆนานาและวิพากษ์วิจารณ์กันแบบยับเลยอ่ะเพราะว่าจนทำให้ทางด้าน คุณสนธิยาสวัสดีจึงได้ลบ คอมเมนต์แล้วก็ลบโพสต์นั้น ดังกล่าวออกไปในที่สุดนะคะแต่ว่ามัน ก็สายเกินไปหรือว่าช้าเกินไปเพราะว่า ชาวเน็ตนั่นน่ะชาวโซเชียลก็ได้ แคปนะคะแคปข้อความแคปเรื่องราวต่างๆที่คุณสนธิยานำมาโพสต์นั้นนะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะถึงแม้จะลบออกไปก็ไม่มีผลอะไรเพราะทาง หลายๆท่านได้แคปเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยทำให้เกิดประเด็นดราม่า ออกไปในวงกว้างขึ้นจึงทำให้ทางด้านคุณหนุ่มกรรชัยนะคะ จึงต้องออกมาชี้แจงผ่าน Facebook ของส่วนตัวเหมือนกันนะคะ Facebook หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะคะโดยข้อความดังกล่าวก็คือกราบเรียนถึงคุณสนธิยาสวัสดีที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร ก่อนอื่น ต้องขออภัยคุณสนธิยามาณที่นี้ด้วยครับ ในกรณีที่คุณสนธิยาแจ้งว่าไม่ได้รับค่าน้ำมัน ผมขอเรียนชี้แจงแบบนี้นะครับว่า รายการโหนกระแสมีค่าใช้จ่ายให้กับแขกรับเชิญที่มาร่วมรายการทุกท่านครับและผมไม่มีเจตนาที่จะไม่ให้ค่าใช้จ่ายกับตัวคุณสนธิยาเลยแต่เหตุเพราะที่ผ่านมาไม่ว่าทางนักการเมืองท่านใดหรือข้าราชการท่านไหนๆในทุกๆตำแหน่งที่มาออกรายการโหนกระแสผมเคยนำเงินมอบให้กับท่านเหล่านั้นแต่ทุกท่านปฏิเสธหมดไม่ยอมรับเงิน และให้เหตุผลกับผมว่า พวกเขาเป็นนักการเมืองเป็นข้าราชการไม่สมควร รับเงินจากรายการไหนๆที่ได้ไปออกเพื่อเป็นการชี้แจงข้อเท็จจริงให้กับประชาชนได้รับทราบเพราะฉะนั้นการรับเงินจะเป็นการดูไม่เหมาะสมเป็นอย่างมาก ผมจึงไม่กล้าที่จะให้ซองแก่คุณสนธิยาครับ เหตุครั้งนี้อาจเป็นเพราะว่าผมเข้าใจผิดว่าคุณสนธิยาจะถือกฎเกณฑ์เหมือนนักการเมืองท่านอื่นๆที่มาออก เพราะคุณสนธิยามีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร ผมจึง ถือวิสาสะไม่ได้ให้ซองไปเพราะเกรงจะไม่เหมาะสมกับตัวคุณสนธิยาเองเรื่องนี้ต้องขออภัยที่คิดแทนคุณสนธิยานะครับและผมขออนุญาตให้ทีมงานโอนเงินไปให้เพื่อความสบายใจของผมและคุณสนธิยานะครับกราบเรียนขออภัยมาณที่นี้ครับ ลงชื่อ กรรชัยกำเนิดพลอยนะคะแล้วก็มีปล.ด้วยนะคะปล.นั้นเขียนว่าส่วนค่าเวลารายการที่คุณสนธิยาแจ้งว่านาทีละ 250,000 บาทนั้นผมว่าคุณอาจเข้าใจผิดครับ ความหมายคือวันนั้นในการสัมภาษณ์หลังจบรายการคุณสนธิยาบอกว่าอยากพูดต่ออีกสักนิด ผมจึงกล่าวขอโทษและแจ้งคุณว่า มันเกินเวลาสถานีมา5 นาทีแล้ว ผมอาจจะโดนปรับเป็นเงิน 250,000 บาทก็ได้เพราะเกินเวลา เขามามากแล้วครับ ไม่ใช่เวลาในรายการผมนาทีละ 250,000 บาทนะครับ นี่คือ เรื่องราวที่คุณสนธิยาที่มาออกรายการโหนกระแสและกลับไป ก็คงไม่สบายใจที่ไม่ได้รับเงิน ค่าตัวหรือ ค่าน้ำมันนะคะ เพราะทางคุณหนุ่มเอง เขาก็เข้าใจว่าทางคุณสนธยาก็น่าจะคิดแบบเดียวกับนักการเมืองหรือข้าราชการท่านอื่นๆที่มาแสดงความคิดเห็นหรือชี้แจงอธิบายข้อเท็จจริงให้ประชาชนเข้าใจนะคะ คงไม่รับเงินไม่รับซองไม่รับค่าตอบแทนเพราะอยู่ในฐานะของข้าราชการหรือว่านักการเมืองที่ต้องมาอธิบายหรือชี้แจงข้อปัญหาต่างๆให้ประชาชนได้รับทราบมันเป็นหน้าที่ที่ต้องกระทำเพราะฉะนั้นการที่จะรับเงินจากรายการไหนๆที่มาออกมันก็ดูจะเป็นการไม่เหมาะสมแล้วอีกอย่างเงิน จำนวนผลตอบแทนค่าน้ำมันค่าอะไรก็แล้วแต่ที่จะเรียก ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะคะแต่ทีนี้ ทีนี้ทางคุณสนธยาคงจะไม่สบายใจและคิดว่าตัวเองไม่ได้รับผลตอบแทนไม่ได้รับค่าเสียเวลาไม่ได้รับค่าน้ำมันรถอะไรแบบนั้นนะคะก็เลยไปโพสต์แบบนั้น ทำไมไม่โทรมาติดต่อหรือว่า ติดต่อมาทางรายการโหนกระแสหรือว่าทางคุณหนุ่มกรรชัยโดยตรงทำไมต้องเอาไปโพสต์เพื่อบรรยายแล้วก็อธิบายว่า ทางคุณหนุ่มนั้นน่ะไม่ได้ ให้ค่าตอบแทนและถ้าหากว่ามีก็ขอโอน บริจาคให้กับหน่วยงานที่ทำเกี่ยวกับโควิด -19 ของช่อง 3 แต่ถ้าทางรายการไม่มีค่าน้ำมันให้ก็อยากจะบอกทางรายการว่าคราวหลัง เชิญใครมาก็ให้ค่าน้ำมันให้ค่าตอบแทนเขาบ้างอะไรแบบนั้นนะคะ ทำไมไม่พูดกันหลังไมค์หรือว่าไม่พูดกัน ให้เข้าใจ โดยที่ไม่ต้อง on air ไม่ต้องออกสื่อให้มันเอิกกระเริกและกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมา เมื่อคุณหนุ่มโดนพาดพิงก็ต้องจำเป็นต้องออกมาชี้แจงผ่าน Facebook ส่วนตัวของตัวเองเหมือนกันนะคะ ซึ่งทางคุณหนุ่มก็ฟาดกลับ ถือว่าแรงเหมือนกันเพราะว่าคุณสนธยานั้นน่ะใช้ข้อความที่แรงเหมือนกันนะคะแรงเหมือนกันถึงขนาดเตือนว่าคราวหน้าคราวหลัง เชิญใครมาก็ให้ค่าตอบแทนเขาบ้างอะไรแบบนั้นนะคะ ทางคุณหนุ่มก็ออกมาอธิบายแบบนั้นแหละว่าที่ผ่านมาน่ะ ใครๆที่มาออกรายการถ้าเป็นข้าราชการหรือนักการเมืองเขาก็จะไม่ยอมรับ เงินไม่ยอมรับซองเพราะถือว่ามันเป็นหน้าที่ที่จะต้องมาชี้แจงอธิบายให้ประชาชนเข้าใจในข้อเท็จจริงต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมหรือ ในกระบวนการต่างๆนะคะเพราะฉะนั้น คุณหนุ่มก็เลยเข้าใจว่ากรณีคุณสนธิยาก็คงจะเหมือนกันคือไม่ปรารถนาไม่ประสงค์ที่จะรับเงิน แต่ คุณสนธยากลับเอาไปพูดแบบนั้นไปโพสต์แบบนั้นซึ่ง คุณหนุ่มก็เลย บอกว่า มันเป็นความผิดของเขาเองที่เขาเข้าใจผิดคิดว่าคุณสนธยาจะมีความคิดเหมือนท่านอื่นๆไม่นึกว่าคุณสนธยานั้นจะคิดว่าทำไมไม่ได้เงินค่าน้ำมูกน้ำมันอะไรแบบนั้นนะคะ ทีนี้มันก็เลยกลายเป็น คุณหนุ่มก็ออกมาโต้แย้งออกมาฟาดกับ โดยที่ ต่างฝ่ายต่างโพสต์ใน Facebook ไม่ได้มาชี้แจงหรือโทรหากันแต่อย่างใดแต่ทางคุณหนุ่มก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้ทางเจ้าหน้าที่ ที่บริษัท โอนเงินไปให้คุณสนธิยาจะได้มีความสบายใจกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็เรื่องราวมันก็มีแค่นี้แหละแต่ทีนี้ เรามาสังเกตว่า หลายครั้ง ที่รายการโหนกระแสเชิญคนนั้นคนนี้มาแล้วก็มามีปัญหานู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆจิ๊บจ้อยก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต นะคะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นการที่จะออกมาพูดอะไร ต่อที่สาธารณชนน่ะคิดก่อนดีไหม พูดหลังไมค์ก่อนดีไหม ชี้แจงอธิบายถามไถ่กัน ก่อนดีไหมหลังไมค์นั่นน่ะไม่ใช่ออกมาอยู่ดีๆก็ออกมาประจานกันแบบนี้ มันเป็นการ เหมือนไม่ให้เกียรติกันแล้วก็ไม่เคารพในสิทธิของกันและกัน เพราะฉะนั้น ทางคุณหนุ่ม ก็เลยฟาดกลับไปแรงเหมือนกันนะคะซึ่งก็สมควรแล้วซึ่งก็เป็นการทำที่ถูกต้องแล้วเพราะว่าเขาออกมาพูดเปิดเผยก่อนต่อที่สาธารณชน มันโนติสให้ประชาชนทั่วไปได้อ่านข้อความจากเขาก่อน ซึ่ง ในข้อความมันเหมือนกับ ดูหมิ่นน้ำใจของคุณหนุ่มว่า ใจดำใจร้ายอะไรทำนองนั้นเขามาออกรายการก็ไม่ให้ค่าตอบแทนเขาอะไรทำนองนั้นนะคะ ทีนี้ มันก็เลยกลายเป็นการโต้แย้งแต่คุณหนุ่มฟาดกลับแบบนั้นแรงเหมือนกันแต่ว่า เป็นการเปรียบเทียบว่าคนอื่นเขายังไม่เอาเขาไม่กล้ารับเพราะเขาถือว่าเขาเป็นนักการเมืองเขาต้องมาอธิบายชี้แจงข้อเท็จจริงให้ประชาชนทราบมันเป็นหน้าที่มันไม่ใช่ว่า เป็นค่าจ้างมาพูด แบบนั้นนะคะ ก็เลย แต่เกกะคิดว่าคุณหนุ่มทำถูกแล้วนะคะและคำพูด คุณหนุ่มก็ใช้คำพูดที่สุภาพอธิบาย อ้างอิงถึงนักการเมืองท่านอื่นนะคะให้ทางคุณสนธยาเข้าใจแล้วก็เพื่อความสบายใจก็เลยให้เจ้าหน้าที่โอนเงินไปให้คุณสนธยาแล้วนะคะส่วนคุณสนธยาจะรับหรือจะนำไป ใช้จ่ายในด้านไหนก็สุดแล้วแต่ความพึงพอใจของคุณสนธยานะคะก็ เรื่องราว ก็คงมีแค่นี้นะคะ แต่ว่าเกกะชอบมากๆชอบคำพูดชอบการกระทำชอบ acting ชอบความรู้สึกชอบ feeling ต่างๆที่คุณหนุ่ม เป็นพิธีกรรายการโหนกระแสเป็นพิธีกรที่เก่ง ฉลาดมีปฏิภาณไหวพริบ แล้วก็ใช้ ถ้อยคำที่นุ่มนวลสุภาพ ไม่หยาบกระด้างไม่โวยวายไม่อะไรคือ เป็นพิธีกร ที่คุมเกมอยู่ และก็ ทำให้เรื่องแต่ละวันนั้นจบลงด้วยดีทุกครั้งนะคะซึ่งมันก็ไม่น่าจะเกิดปัญหาแบบนี้เพราะฉะนั้นคุณหนุ่มออกมาพูดแบบนี้เกกะก็เห็นด้วยนะคะเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลย คุณหนุ่มเก่งมีความสามารถมากๆนะคะมากมีความสามารถมากมายนักนะคะมากเหลือเกิน มากมากมากเลยล่ะค่ะ ในกรณีที่มีเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วคุณหนุ่มฟาดกลับ มันก็ มันก็ถือว่าเป็นการฟาดกลับ ที่สมน้ำสมเนื้อนะคะที่สมน้ำสมเนื้อเขาฟาดแรงมาแล้วก็ฟาดแรงกลับ ไม่ปล่อยให้เขาทำร้ายหรือทำลายชื่อเสียงของเราแต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นการกระทำที่ถูกต้องแล้วนะคะ ส่วนใครจะคิดยังไงก็พินิจพิจารณาจากโพสต์ของทั้งสองท่านแล้วก็คิดนะคะพินิจพิจารณาว่าใครถูกใครผิดใครเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมยังไงนะคะ จะพูดอะไรเกะกะลืมทุกที <laughs> ลืมตลอดเลยจะพูดอะไรอ๋อแล้วก็ เกะกะก็เลย แปลงเพลง ขึ้นมาโดยเปลี่ยนเนื้อหาของเพลงเอาเรื่องของโหนกระแสไปใส่แทนตอนถ่ายคลิปก็ ลองฟังสนุกสนุกกันนะคะสำหรับคลิปนี้เกะกะก็ขอลงแค่นี้นะคะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็จะมาอัดคลิปหรือว่ามาไลฟ์ คุยกับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณ ที่ ทน รับฟัง <laughs> เรื่องได้เรื่องมั่งไม่ได้เรื่องมั่งนะคะก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะขอคุณพระรัตนตรัยได้ปกป้องช่วยคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุขสันต์แคล้วคลาดจากหลากปัญหาสารพันทุกคืนวันชั่วกาลและนานเทินสำหรับวันนี้ Thank you so much. Take care. Bye bye. ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด -19 นะคะ แสบเข้าไปถึงทรวง เมื่อเห็นท่านทวงเงินคืน แสนระทมขมขื่นนอนกลางคืนน้ำไหลออกตาใจ ท่านกี่ใจที่มาเปิดใจในโหนกระแส ผมไม่ได้ตอแหลแท้ที่จริงนั้นผมไม่กล้า ท่านตำแหน่งใหญ่โต เดี๋ยวโมโหตะโกนใส่หน้า แขกที่เคยเชิญมาเขาบอกว่าไม่ต้องใส่ซอง แปลกมันแปลกหัวใจ ยายท่านจึงไม่รู้สึก หรือใจดำเป็นหมึก ไม่อยากนึกให้น้ำตานอง เอาอย่างนี้นะคุณ อย่าทำเคืองคุณ ผมจะจ่ายให้ ค่าน้ำมันเท่าไร ผมจะได้จ่ายให้ถูกต้อง ขอโทษท่านอีกครั้ง เรื่องสตังค์ผมไม่ขัดข้อง หากท่านอยากได้ซอง จะรีบสนองที่ร้องทวงมา แปลกมันแปลกหัวใจ ยายท่านจึงไม่รู้สึก หรือใจดำเป็นหมึก ไม่อยากนึกให้น้ำตานอง เอาอย่างนี้นะคุณ อย่าทำเคืองคุณ ผมจะจ่ายให้ ค่าน้ำมันเท่าไร ผมจะได้จ่ายให้ถูกต้อง ขอโทษท่านอีกครั้ง เรื่องสตังค์ผมไม่ขัดข้อง หากท่านอยากได้ซอง จะรีบสนองที่ร้องทวงมา